น้องๆหิวไหม กินฮอทดอกไหม มาแล้ว เยอะมากๆ คนละไม้คนละไม้
เฮ้ยเอาไปแล้วเอาไปเลย
อ่าบิงบายบิงบาย
เอฟเอฟอยู่ดีๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
อ่าบายหยิบสิ บายลงมาก่อน
อร่อยมาก
อร่อยไหม โหพี่พอสกินเท่กว่าใครเลยอ่ะ <laughs> รุ่นใหญ่เขากินขนมปัง
ว้าว
เหรอ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อร่อยไหมครับ
แต่
อร่อยไหมครับ บิงอร่อยไหมครับ เอ้ย
อร่อยครับอยากกินอีกครับ
โหอยากกินอีกเหรอ หนึ่งสองสามอร่อย ชัยโย เยี่ยมเยี่ยมต่อไป bye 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 ต่อไปคนสุดท้ายบิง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  อ่าสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องบิงน้องไบร์ทด้วยนะ บ๊ายบาย